วันอาทิตย์นี้เป็นวันที่มีความหมายอย่างยิ่งนะคะ นอกจากการเลือกตั้งสสแล้ว ยังเป็นการออกเสียงประชามติ จนถึงเวลานี้ยังมีคำถามค่ะว่าทำไมต้องแก้รัฐธรรมนูญปี 60 นี่เป็นหนึ่งในคำถามที่มีข้อสงสัยมากที่สุดนะคะ ซึ่งก่อนจะไปใช้สิทธิ์กันวันที่ 8 กุมภาพันธ์สำหรับการลงประชามติ ยังมีข้อมูลอะไรที่ยังสงสัยกันอีกบ้าง รวมไปถึงตอนนี้มี fake news อะไรที่เกี่ยวข้องกับรัฐธรรมนูญปี 60 บ้าง ติดตามจากคุณอรวรรณสุขโขค่ะ
อยากเห็นในการลงประชามติครั้งนี้มีประชาชนเกิน 60% ที่กาเห็นชอบครับเพื่อเข้าไปสู่วาระที่ 2 แล้วก็วาระที่ 3
มาถึงวันนี้ที่เรากำลังจะเดินเข้าคูหา คือเรากำลังจะบอกว่า อำนาจสูงสุดในประเทศนี้ ต้องเป็นของประชาชน
อยากเห็นรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่ยึดโยงกับ ประชาชน
มีนายกรัฐมนตรีที่มีความสามารถการเมืองที่มันตรงไปตรงมาคอร์รัปชันควรจะหมดไป
The Active รวบรวมความคิดเห็นบนโลกโซเชียลนะคะว่าในเวลานี้พวกเขากำลังพูดถึงการลงประชามติวันที่ 8 กุมภาพันธ์ที่จะมาถึงนี้อย่างไรบ้างกันนะคะเรามีการใช้เครื่องมือที่เรียกว่า Social Eye ค่ะเก็บข้อมูลมาตั้งแต่วันที่ 25 ธันวาคมปีที่แล้วนะคะซึ่งเป็นวันแรกที่มีการรณรงค์เรื่องการลงประชามติจนมาถึงวันที่ 4 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะเราลองมาดูกันค่ะว่าเรื่องใหญ่ๆที่เขาพูดถึงมีเรื่องทั้งปราบโกงดีอยู่แล้วเปลืองงบตีเช็คเปล่าแก้รายมาตรารวมไปถึงกระทบสถาบันนี่คือเรื่องใหญ่ๆที่มีการพูดถึงกันในโลกโซเชียลนะคะแล้วเราลองมาดูทีละเรื่องกันนะคะว่าถ้าคนที่เห็นชอบกับไม่เห็นชอบเขามีความคิดเห็นต่อเรื่องนี้ยังไงดิฉันลองหยิบยกให้ดูสักเรื่องหนึ่งนะคะว่าเรื่องที่เขาถกเถียงกันทั้งฝั่งที่เห็นชอบและไม่เห็นชอบเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยเฉพาะเรื่องของข้อดีของรัฐธรรมนูญ 60 ที่ดีอยู่แล้วหรือจริงๆแล้วรัฐธรรมนูญฉบับนี้ยังมีปัญหาอยู่ ในฝั่งไม่เห็นชอบก็มองว่ารัฐธรรมนูญ 60 เนี่ยปราบโกงดีอยู่แล้วนักการเมืองก็เลยไม่ชอบค่ะเพราะว่ารัฐธรรมนูญ 60 เนี่ยมีการผ่านการทำประชามติมาแล้วด้วย ส่วนฝ่ายที่จะไปเห็นชอบเขาก็ให้เหตุผลในประเด็นเดียวกันนี้ว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้มาจากคสช.กติกาไม่ยุติธรรมบางสิทธิ์หายไปจากรัฐธรรมนูญ 50 สวองค์กรอิสระไม่อิสระถอดถอนไม่ได้ปราบโกงไม่ได้จริงเพราะว่าดัชนี CPI ไม่ได้ดีขึ้นถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งที่ทุจริตไม่ได้ทำประชามติในยุครัฐบาลทหารที่คนไปรณรงค์โหวตโนตอนนั้นถูกดำเนินคดีค่ะ ถ้าการถกเถียงบนโลกออนไลน์เกิดขึ้นบนข้อมูลข้อเท็จจริงอันนี้เป็นเรื่องปกติตามหลักประชาธิปไตยนะคะแต่ว่าถ้ากำลังถกเถียงกันด้วยข้อมูลที่บิดเบือนและก็เป็น fake news อันนี้เป็นเรื่องใหญ่ค่ะดิฉันนำเรื่องนี้นะคะไปพูดคุยกับทั้ง3ท่านซึ่งมีการเกาะติดการรณรงค์ประชามติรวมไปถึงบางท่านนะคะก็เป็นการที่ร่วมรณรงค์มาตลอดเส้นทางจนถึงโค้งสุดท้ายนะคะไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ปริญญาอาจารย์สรณีและก็คุณเป่ายิ่งชีพนะคะทั้ง3ท่านสะท้อนตรงกันค่ะว่า fake news ในเวลานี้มีเรื่องใหญ่โดยเฉพาะคิดว่าการแก้รัฐธรรมนูญ 2560 จะไปกระทบกับหมวด 1 หมวด 2 หรือไม่ ถ้ามีการแก้แล้วจะส่งผลให้ที่เขาเรียกว่านักการเมืองที่จะไปแก้เรื่องของการโกงกินนั่ง First Class หรือว่าตัดสิทธิ์ประหารชีวิตเรื่องเหล่านี้จริงๆแล้วไม่ได้มีอยู่ในรัฐธรรมนูญ 2560 ค่ะ
มีการนำเสนอว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ย ใส่โทษประหารชีวิตนักการเมืองขี้โกงเอาไว้นะคะแล้วก็ห้ามนักการเมืองบิน First Class บางคนก็จินตนาการไปเลวร้ายกว่านั้นอีกเช่นว่าจะไปถึงขั้นว่าเดี๋ยวจะเกิดการล้มล้างการปกครอง <laughs> อะไรทำนองนี้นะคะซึ่งทั้งหมดเนี่ยคิดว่าส่วนตัวก็จะเรียกมันว่าเป็นตรรกวิบัติแบบ slippery slope นั่นแหละ
คนที่ทุจริตเนี่ยมีโทษประหารชีวิต คดีทุจริตไม่มีอายุความ ห้ามนักการเมืองนั่งเครื่องบินชั้น first class นะครับ อันเนี้ยเรียกได้ว่า fake 100% มีคนบอกว่าการโหวตเห็นชอบเท่ากับตีเช็คเปล่านะครับ อันนี้ก็ fake news 100%นะครับ
มันไม่ใช่การเขียนเช็คเปล่านะ คือไม่ใช่ว่าเห็นชอบไปแล้วเนี่ยจากนั้นไปจะไปเขียนรัฐธรรมนูญอย่างไรก็ได้ คือพูดกันเลยเถิดไปถึงขั้นว่าจะไปเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองไปแตะต้องสถาบันสำคัญต่างๆ นี่เลยเถิดมาก นะครับ เพราะว่า เป็นแต่เพียงการบอกว่าไปเขียนเช็คมา ถ้าเขียนเช็คมาดี เราถึงจะเซ็น ในครั้งนี้ยังไม่มีเช็คนะครับ เป็นแค่บอกไปเขียนมา เพราะว่าประชามติผ่านเนี่ยแหละครับ ถึงจะได้ ไปแก้รัฐธรรมนูญว่าจะร่างใหม่ยังไง
ความพยายามแก้ไขรัฐธรรมนูญ 2560 เหตุผลหลักๆเลยก็คือต้องการรื้อกติกาที่หลายฝ่ายมองว่าร่างโดยคณะรัฐประหารหรือว่าคสช.จนทำให้เนื้อหาหลายเรื่องอาจไม่เป็นประชาธิปไตยค่ะ เช่นให้อำนาจองค์กรอิสระมากเกินไปจนทำให้โครงสร้างการเมืองบิดเบี้ยวที่สำคัญคือยังมองกันว่ารัฐธรรมนูญ 60 ลดทอนสิทธิของประชาชนแล้วกว่ากระบวนการจะมาถึงการออกเสียงประชามติคำถามแรกได้ก็ใช้เวลาหลายปีในการยื่นแก้ไขร่างและถูกปัดตกโดยสวชุดเดิมมาตลอด ร่างแก้รัฐธรรมนูญทั้ง 14 ฉบับไม่เคยได้เสียง 1 ใน 3 จากสวเลยสักครั้งนับตั้งแต่ปี 2563 ถึง 2565 รัฐสภาอภิปรายลงมติร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งหมด 5 รอบอีกทั้งฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้านและภาคประชาชนก็ล่ารายชื่อเพื่อเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อยื่นเสนอแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ 60 มากถึง 26 ครั้งแต่มีครั้งเดียวที่สำเร็จคือการแก้ไขระบบเลือกตั้งโดยพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งให้สามารถใช้บัตรเลือกตั้ง 2 ใบคือบัตรเลือกสสแบ่งเขตกับแบบบัญชีรายชื่อ การลงประชามติในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ถือว่าเป็นด่านแรกของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ 2560 นะคะถ้ามีการกาเห็นชอบมากที่สุดก็จะไปต่อค่ะแต่ถ้ากาไม่เห็นชอบเรื่องนี้ก็ต้องยุติค่ะ